ทุกท่านครับ วันนี้ความคาดหวังของผู้คนในสังคมไม่ว่าจะเป็นความต้องการเรื่องของความสำเร็จความกินดีอยู่ดีหรือแม้แต่การที่มีสุขภาพดีก็ตาม อะไรล่ะครับคือสิ่งที่จะสามารถเติมเต็มความคาดหวังของผู้คนในสังคมนี้ได้ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันบนความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจ ความผันผวนของสรรพสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นและเป็นผลกระทบ ต่อสิ่งที่จะสามารถไปสู่ความสำเร็จโดยง่ายนั้น ไม่ได้ง่ายเลยที่จะทำให้ผู้คนนั้นสามารถแข่งขันได้โดยง่าย และนี่ครับคือเหตุปัจจัยที่วันนี้ครับจอยคอยได้เกิดขึ้นด้วยปณิธานและความตั้งใจของผมเอง กับทีมงานและผู้บริหารทุกคนที่เราเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้สิ่งที่ผู้คนต้องการอะไรคือสิ่งที่จะเป็นคำตอบที่ทำให้ผู้คนนั้นไปสู่ความสำเร็จโดยง่าย และวันนี้ครับสิ่งที่เราค้นพบ แล้วก็เป็นแนวทางเป็นนวัตกรรมทางการตลาดแบบใหม่ที่เราใช้คำว่า Innovative Modern Trade เอ็ม แอล เอ็ม นั่นหมายถึงการที่เราได้สร้างระบบที่เอาทุกอย่างมารวมกันไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกค้าส่งขายตรงหรือแฟรนไชส์เอาทุกอย่างที่มีระบบการค้าแบบสมัยใหม่เอามารวมอยู่ที่นี่ครับอยู่ในระบบ เอ็ม แอล เอ็ม ที่มีการจ่ายผลตอบแทนที่ทำให้ทุกคนเป็นเจ้าของเครือข่ายและมีรายได้จากเครือข่าย แต่การทำธุรกรรมที่ว่านี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะลักษณะของการทำธุรกิจแบบเครือข่ายที่มุ่งเน้นแต่การชวนผู้คนเพื่อเข้ามาทำธุรกรรมในลักษณะการบริโภคเท่านั้นยังเน้นกิจกรรมที่ทำให้ผู้คนเอาระบบไปกระจายไปขยายงานบนพื้นที่บนโลกใบนี้หรือแม้แต่การที่ใช้เครื่องมือในการสร้างทำให้ท่านสามารถที่จะไปขยายงานด้วยใช้เครื่องมือของ iMart M-Shop e-wallet ที่เป็นการ Key Order หรือเป็นการสั่งซื้อบนโลกออนไลน์บนทุกๆพื้นที่แม้กระทั่งการเปิดระบบที่ทำให้ท่านสามารถเอาระบบ iMart ไปสร้างบ้านของท่านเป็นร้านค้า หรือการที่ทำให้ท่านสามารถใช้รถยนต์ที่เป็นรถของท่านมาทำเป็นร้านสะดวกซื้อเคลื่อนที่ ทั้งหมดนี้คือการสร้างเครื่องมือที่ทำให้ทุกอย่างเกิดการบริโภค การกระจายสินค้า เอาสินค้าเข้ามาขายระบบ หรือจะเอาสินค้าไปขายข้างนอก และทั้งหมดนี้คือกลยุทธ์ที่เราได้ค้นพบว่า อะไรที่จะทำให้ทุกอย่างขับเคลื่อนไปด้วยกัน นำมาซึ่งความสำเร็จร่วมกัน และนี่ครับคือ เจ เอ็น ซี Convergence of เอ็ม แอล เอ็ม นั่นหมายถึงการเอาทุกอย่างที่เป็นความต้องการความคาดหวังเครื่องมือกลยุทธ์ ทุกอย่างมาบรรจบกัน สอดคล้องกับความต้องการของกระแสโลกที่มีการแข่งขันอย่างรุนแรง ทั้งหมดคือสิ่งที่เราเชื่อเหลือเกินครับว่าจะนำมาซึ่งความสำเร็จโดยง่าย และนี่ครับ เจ เอ็น ซี ขายตรงสะดวกซื้อที่มากด้วยคุณค่าที่จะนำพาทุกท่านไปสู่ความสำเร็จร่วมกัน
และนี่คือการก้าวทะยานอย่างเหนือชั้นสู่ปีที่ สิบห้า ด้วยการสร้าง เจ ซี Platform ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนธุรกิจ โดยให้ทุกโครงสร้างขององค์กรเข้ามามีส่วนร่วมในแพลตฟอร์ม เพื่อตอบสนองทุกภาคส่วนด้วยแพลตฟอร์มที่สร้างขึ้นมาและมุ่งเน้นที่จะสร้างผลประโยชน์ร่วมกันนำมาซึ่งความเป็นเจ้าของที่ง่ายสะดวกต่อการนำคุณค่ามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ทั้งนี้ก็เพื่อสานฝันสู่ความสำเร็จของผู้ร่วมในเครือข่ายอย่างยั่งยืนตลอดไป